สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาแนะนำการใช้สตรีมเมอร์ตัวเพลินเพลงนะครับ ตัวนี้เป็นสตรีมเมอร์เพลินเพลงที่มี Analog VU meter วัดความดังของเสียงลำโพงด้านซ้ายด้านขวานะครับ สัญญาณเสียง แล้วก็ปุ่ม เพิ่มลดเสียงนะครับ ขออภัยครับ เพิ่มลดแสงหน้าจอนะครับกรณีกลางวันกลางคืน แล้วก็ปิดไม่ใช้ VU meter นะครับ ก็ วันนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่ใช้ในการเล่นเพลงใน VU meter ตัวนี้นะครับ ก็ ตัวแอปพลิเคชันที่ใช้เนี่ยจะชื่อว่า Bubble UPnP นะครับ ตัว สตรีมเมอร์เพลินเพลงตัวนี้พัฒนามาโดยใช้โปรโตคอล UPnP นะครับ ต่อ Wi-Fi แล้วมันจะเล่นผ่าน UPnP ทีนี้ จะมาขอแนะนำแอปพลิเคชันนี้มันดียังไง มันเล่นง่ายมากครับ คือ 1 เราต้องการเล่นไปที่เครื่องอุปกรณ์ตัวไหน สมมุติเรามีในบ้านเนี่ย เรามี network streaming นะครับ มี Smart TV ใช่ไหมครับ มี Network Streaming มีอุปกรณ์เยอะแยะเลยที่รองรับการเล่นผ่าน network นะครับ เรากดไปที่ตัว now playing หรือตัวรูป โน้ตดนตรีตัวนี้นะฮะ เราจะพบว่ามีหน้า play อันนี้เพื่อนๆคงรู้อยู่แล้ว เล่นซ้ำนะครับ shuffle นะครับ play track next track reverse previous track ตรงนี้สบายๆอยู่แล้วนะ แล้วก็มาที่ตัว playing to อันนี้บอกว่าอะไรมันกำลัง playing to NAD 216 THS คืออะไร 216 THS ก็คือ power amp ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมต่อ pre out จากตัวนี้ ไปเข้า 216 THS ผมเลยตั้งให้ ตัวนี้เป็น UPnP ภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า renderer ถ้าเราเข้าใจง่ายๆคือ renderer มันก็คือเครื่องเล่นตัวหนึ่งนะฮะ ผมตั้งชื่อเป็น 216 THS Bubble UMP เนี่ย UPnP เนี่ยมันดียังไง มัน support ทั้ง Chromecast และ UPnP นะครับ กล่าวคือกดตัวนี้ครับ เครื่องหมายลักษณะคล้ายๆ YouTube Cast นะครับ ขึ้นมา มันจะโชว์มาว่าอุปกรณ์ในบ้านเราหรือใน network วง network เดียวกัน subnet เดียวกัน หรือวงแลนเดียวกันนะครับ วง Wi-Fi เดียวกัน มีอุปกรณ์อะไรบ้าง กรณีนี้มีทั้งหมด local renderer คือตัวมันเอง ก็คือเราใช้โปรแกรมนี้เป็นตัวเล่นเพลงในเครื่องมือถือ หรือ Tidal หรือ Spotify มาออกตัว local renderer ตัวมันเองนะครับ ตัวนี้กรณีเราจะไม่ใช้ เราจะ stream ไปที่ตัว NT Digital Streaming Music Player ที่ชื่อว่า NAD 216 THS เพื่อนๆอาจจะมีอุปกรณ์สตรีมเมอร์ทั้งหมด 3 ตัวห้องนอน 1 ห้องนอน 2 ห้องครัวและห้องนั่งเล่นเป็น 4 ตัว เพื่อนๆก็สามารถที่จะควบคุม เพลงอุปกรณ์ทั้ง 4 ตัวได้จากแอปพลิเคชันเดียวนะครับ Playlist จะแยกกันถูกต้องไหมครับ คือ 1 แอปพลิเคชันเนี่ยสามารถเลือกเพลงแยกกันส่งไปที่แต่ละโซนได้ อิสระเลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของตัวโปรโตคอล UPnP กรณีนี้ผมทำตัว นี้มา และที่โชว์ 2 อันนี้เป็นรูปคอมพิวเตอร์อย่างนี้ เพื่อนๆ น่าจะคงคุ้นๆอยู่ก็เป็น Smart TV ของ Sharp นะครับ ซึ่งเขารองรับ Google Chromecast นะครับ Google Chromecast คืออะไร Google Chromecast เป็นโปรโตคอลที่พัฒนาโดยบริษัท Google นะครับ เพื่อให้ใช้กับแอปพลิเคชันของตัวเองก็คือ YouTube ไม่ว่าจะเป็น YouTube Music หรือ YouTube ที่เป็นวิดีโอนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ YouTube Video ถ้าเรากดสัญลักษณ์ตัว Chromecast ขึ้นมาตัวนี้มันจะถามให้เราว่าเรา cast ไปที่ไหน จะเห็นว่า YouTube ไม่อนุญาตให้ cast ไปแอปอื่นได้เลย หรือไปที่โปรโตคอลตัวอื่นได้เลย เขาจะรองรับการ cast แค่ Chromecast นะครับ ซึ่ง Chromecast เนี่ยอุปกรณ์เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่พัฒนามาโดย Google และจะได้รับ license จาก Google แปลว่าผู้พัฒนาผลิตภัณฑ์พวกนี้เขาต้อง เป็น partner และจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้กับ Google เพื่อจะเอา source code หรือการพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยมาลงในทีวีของเขา อันนี้มี ทีวีของ Android TV ทั้งสองเครื่องเลยนะครับ ก็ ใช้ YouTube ได้นะครับ เอาภาพขึ้นไปได้ หรือตัว Bubble UPnP ก็รองรับ Chromecast เช่นเดียวกัน ถ้าจะ cast เพลงขึ้นทีวีตัวนี้ได้เลยนะครับ โอเค ส่วนแต่กรณีเนี้ยเรามี เครื่องเล่นที่มีความละเอียดระดับ High Resolution เนี่ย แล้วก็มันออกแบบมาเพื่อ สัญญาณรบกวนที่ต่ำนะครับ ค่าความละเอียดสัญญาณที่สูง แล้วก็มี DAC ที่สูงกว่า Smart TV กว่าอุปกรณ์บลูทูธหรือ ตัวการเล่นอุปกรณ์แบบพื้นฐานนะครับ ตัวนี้มันถูกยกระดับเนื่องจากอุปกรณ์ทั้งหมดภายในเนี่ย noise ต่ำ แล้วก็ signal อัตราส่วนระหว่างสัญญาณกับสัญญาณรบกวนเนี่ยสูงนะครับ ขึ้นอยู่กับชิปประมวลผลที่เป็นที่เคยแจ้งไปแล้วเป็น DAC ของตัว ยี่ห้อ ESS Saba 9038 Q2M นะครับ ซึ่งอยู่ในเครื่องมูลค่าหลักหมื่นขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็ให้มา แล้วก็ ฟังก์ชันของแอปถัดมาก็คือตัว playlist ตัวลักษณะนี้จะเป็น list ใช่ไหมครับ กดเข้าไปจะเป็น playlist จะเห็นว่าในนี้ยังไม่มี list queue เพลง list queue เพลงคืออะไรว่ามันจะไล่เพลงที่ 1 จบไปเพลงที่ 2 3 4 เรื่อยๆนะครับ ตัวแอปนี้ถ้าไม่ซื้อเพิ่มเติมเป็นพรีเมียม ก็ใช้ฟังก์ชันได้ปกติเลย ได้ถึง 16 เพลงใน 1 playlist นะครับ แปลว่าเราเล่นไปครบ 16 เพลงปั๊บแอปจะล็อกตัวเอง ให้เราทำการ exit ไม่ว่าเราจะเล่นยังไง add list เพิ่มมันจะไม่เล่นแล้วครับ มันจะออกต้องให้เราออก เราต้องออกไป exit แล้วค่อยเปิดกลับเข้าใหม่ ก็จะเล่นเพลงได้อีกทั้งหมด 16 เพลง เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตอนเข้าครั้งแรกเนี่ย แอปจะเช็คระบบ network ว่าเราเจอมันจะเขียนว่า wait renderer แปลว่ามันตรวจเช็คว่า จำนวนอุปกรณ์ในบ้านเรามีกี่เครื่อง มันจะขึ้นมาโชว์ใช่ไหมครับ ในส่วนนี้มันถูกซ่อนอยู่หนึ่งตัวนะครับ อะไรที่เราไม่ต้องการให้มาโชว์ในแอปนี้ หรือไม่เราไม่ต้องการจะ cast หรือว่าส่งเพลงไปที่ห้อง อีกห้องหนึ่งอ่ะที่มีอีกท่านหนึ่งเขาใช้การควบคุมของ Bubble UPnP อยู่ เรา hide หรือซ่อนมันออกไปจาก list นี้ก็ได้ คือฟังก์ชันของแอปนี้ดีมากนะครับ อยากแนะนำเลยนะครับ แล้วถ้าเราจ่ายเป็นพรีเมียมแค่ 179 บาทเนี่ยคุ้มค่ามาก ฟังก์ชันที่ได้มาเนี่ย คือเราสามารถเล่นเพลงได้เป็นชั่วโมงมากกว่า 16 เพลง เยอะแยะมากมายนะครับ รวมถึงมีฟังก์ชันที่เพิ่มมาเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังในคลิปถัดๆไปนะครับ คือฟังก์ชัน Audio Cast นะครับ ซึ่งมันเป็นฟังก์ชันที่เป็นการเปิดโลกเลย เราสามารถ cast เสียงเพลงจาก Facebook จากอะไรก็ได้ที่มันอยู่ในมือถือเนี่ยไปที่ตัว Chromecast หรือว่าตัว Bubble UPnP นะครับ กรณี ผมจะเล่นที่ตัว NAD 216 THS ซึ่ง ก็เก่าก็คือว่ามันคือตัวเพลินเพลงนะครับ โอเค ส่วนแท็บสุดท้ายก็เป็นแท็บที่ 3 เล่นง่ายๆนะเป็นแท็บของ โฟลเดอร์หรือ Library ห้องสมุดนะครับ ถ้าเรากด add item from library ตรงในหน้า playlist ตรงนี้ มันก็จะกระโดดไปที่แท็บนี้เองนะครับ เห็นไหมครับ คือมันบอกให้เราไป add เพลงเข้ามานะครับ ตัวนี้เป็นการเปลี่ยนวิวนะครับ เลือก library library เนี่ยมี2ตัว local and local cloud เนี่ย local and cloud ก็คือ local คือเพลงบางท่านเนี่ยอาจจะเก็บเพลงที่เป็นไฟล์ไว้อยู่ใน Android อยู่ใน หน่วยความจำเราก็คือ local cloud คืออะไร cloud ก็คือในอากาศก็จะมีTidal นะครับ กดตรงนี้ขึ้นมาจะสามารถเลือก Account เพิ่มเข้าไปได้ Qobuz Dropbox OneDrive Box ถ้ามีพื้นที่อยู่ใน Cloud เนี่ย เพื่อนๆสามารถเอาเพลงไปเก็บได้ ก็สามารถ stream เพลงตัวเองเข้ามาได้เลย โดยที่ตัวเองไม่ต้องมี Network Share Drive นะครับ และอยู่ที่ไหน ในเครื่องท่านอยู่ที่บ้าน เธอท่านเก็บเพลงไว้ใน cloud มันเข้าถึงได้หมด หรือเครื่องท่านซื้อตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่งไปอยู่ที่ต่างจังหวัด แล้ว add account เข้าไปของ cloud ตัวเดียวกัน เพลงมันก็ยังมาที่เดียวกันนะครับ ใช้กรณีนี้แก้ปัญหาได้นะครับ ไม่ต้องมีNAS ในบ้าน หรือถ้าท่านมี NAS ในบ้าน ท่านใช้ฟังก์ชัน แชร์ SMB share นะครับ ก็ใส่ address network อะไรเนี่ย ของในบ้านท่านเข้ามาก็สามารถใช้ได้นะครับ และที่ รองรับเพิ่มเติมก็คือ UPnP DLNA Library ถ้าท่านมี ตัวจัดเก็บเพลง ซึ่งกรณีนี้NT Music Server เนี่ย ตัวนี้มันอยู่ในเพลินเพลงด้วยนะครับ กล่าวคือว่า ถ้าท่านมี USB drive stick นะครับ ท่านมาเสียบอยู่ด้านหลังช่องUSB port ที่ผมบอกว่ามันมี 4 พอร์ตใช่ไหมครับ มันรองรับ USB 3.0 ที่ความเร็วสูง แล้วก็ USB 2.0 นะครับ ท่านเอา USB thumb drive หรือ flash drive เนี่ยมาเสียบด้านหลังเนี่ย แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งพอมันจัดการเรียงไฟล์เสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นมาโชว์ที่เป็น UPnP Library กล่าวคือว่าไอตัวเพลินเพลงเนี่ย มันทำสองหน้าที่นะครับ 1 มันเป็น ตัว แชร์เพลง ใน thumb drive ที่มาเสียบหลังเขานะครับ 2 คือมันทำตัวเป็น เครื่องเล่นเพลง Music Renderer นะครับ2ฟังก์ชัน ท่านจะไม่ใช้ตัวนี้ก็ได้ หลักๆ ท่านซื้อไปเนี่ยท่านคงต้องใช้ละ ตัวการเล่นเพลงเพราะว่าเสียงคุณภาพเสียงที่ ในระดับราคาเนี้ยมันหาไม่ได้นะครับ พอเข้าไปที่ NT Music Serve นะครับ ฟังก์ชันที่ผมอยาก recommend เลยก็คือว่าการทำ เพิ่มเติมเข้ามาก็คือการเล่น FM ครับ FM Radio เพื่อนๆบอกอาจจะบอกว่าเชยใช่ไหมครับเมื่อก่อนเราต้องมีเครื่องรับวิทยุใช่ไหมครับ แต่กรณีนี้ ตัวเราสามารถใส่ playlist เนี่ย ซึ่งผมสามารถใส่ครับเข้าไปให้ท่าน ถ้าท่านชอบฟัง FM นะครับ มีผู้จัดรายการมาทำให้เราฟังนะฮะ ก็ใส่ playlist ของ FM เข้าไปในนี้ใช่ไหมครับ ตามที่เพื่อนๆเห็น ตัวนี้ค้นหาอยู่ในตัว เพลินใจนะครับ ตั้งชื่อว่า NT Music Server แล้วเข้าไปใน playlist ที่ผมสร้างขึ้นมา เป็น Thai Radio นะครับ จะเป็น Calm Radio Classic หรืออะไรแล้วแต่เรามีคลื่นสถานีอะไร เป็น Internet Radio มันรองรับด้วยนะครับ เราเลือกเพลงแล้วเราเอาคลื่นในไทยเนี่ยใส่เข้าไปหมดเลยก็กดตัวบวก มันจะกระโดดไปที่ playlist add to playlist เลยนะครับ รอแป๊บหนึ่ง add to playlist นะครับ ก็เขาจะบอกว่า 26 สถานีเนี่ยถูก add เข้าไปใน playlist แล้ว กลับมาดูที่ playlist ก็จะขึ้นว่า playlist เรามีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ก็จะแนะนำว่าให้ท่านฟังวิทยุผ่านอินเทอร์เน็ตไปเลยนะครับ ถ้าซื้อ คือเก่าคือว่าถ้าซื้อเครื่องนี้ไปเนี่ย มันเล่น แน่นอนล่ะ เล่นไฟล์ในเครื่องเราได้นะครับ เล่นไฟล์ในไฟล์ MP3 หรือไฟล์ในคลังที่เรามีไม่ว่าจะเสียบ USB drive หรือว่าอยู่ในเราเอาไฟล์ทั้งหมดเนี่ยอัปโหลดไปที่ OneDrive หรือ Cloud มันก็เล่นได้ หรือจะเล่นจาก Tidal ก็ได้ YouTube Music อะไรได้หมดนะครับ ทีนี้ ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย ถ้า ซื้อตัวนี้ไปเนี่ย มันสามารถเล่น internet radio ได้อีก ท่านจะเปิดฟัง คลื่นโปรดข่าวอะไรก็เล่นได้ครับอย่างเงี้ย Cool Fahrenheit Green Wave มันนะครับลองกด Green Wave ดู
แต่ต้องนอนคนเดียวเรื่อยไป หายใจ
จระเข้มันหลั่งน้ำตาเวลากินเหยื่อเป็นธรรม
แพทย์หนุ่มเชื้อสายจีนคนแรกนะคะ ที่สามารถคว้าปริญญาแพทยศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์
นะครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งฟังก์ชันของตัวเพลินเพลงนะครับ ที่สามารถเล่น internet radio ได้คลื่น FM ในประเทศไทย รวมถึงคลื่น สมมุติลองเล่นเพลงคลาสสิกกันบ้างจาก Ham Radio นะครับ อันเนี้ยผมใส่มาให้เพื่อนๆในตัวสตรีมเมอร์ได้เรียบร้อยแล้ว ตัวเพลิน เพลงนะครับ เพื่อนเอาไปเนี่ยคือพร้อมจะฟังเรดิโอด้วยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อ tuner แล้ว ไม่ต้องมีต่อเสาอากาศนะครับ เล่นจากนี้ได้เลยสมมุติเล่นเพลงคลาสสิกนะครับ มันจะมีคลื่นวิทยุที่เขาปล่อยเพลงคลาสสิกเนี่ยเขาปล่อยจากคลื่นวิทยุมาฟรีเยอะเลยในอินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็ add เข้าไปเป็น playlist ให้ท่านแล้ว นะครับ และนี่ก็คือฟังก์ชันนะครับของตัว Digital Music Streaming นะครับ เพลินเพลงนะครับ มี VU meter ซ้ายขวานะครับ ปรับลดแสงสว่าง สามารถเล่นทำตัวเป็น 2 ฟังก์ชันก็เป็นเครื่องเล่นเพลง แล้วก็เป็น ตัวจัดเก็บไฟล์เพลงนะครับ แล้วมันฉลาดมากอย่างเงี้ย ถ้าเราเข้ามาที่ตัว เพลินเพลงใช่ไหมครับ เราค้นหาเพลงโดยที่กดปุ่มนี้นะครับ คือฟังก์ชันการค้นหาเพลงเนี่ย มันสะดวกและง่ายมาก ยกตัวอย่างว่า เราไม่รู้ชื่อเพลง เรารู้ชื่อเพลงไม่จบเพลงนะครับ เราลองกดไปงงๆ หรือกดชื่อนักร้องก็ได้นะครับ สมมุติคำว่า J สระ A เนี่ยนะครับ มันจะขึ้นอะไรมาบ้างลองดูนะ มันจะขึ้นมาว่ามีเพลงแล้วก็มีนักร้องนะครับ มีนักร้อง 51 คนที่พิมพ์ด้วยคำว่า J นะครับ มีใครบ้างนะครับ แล้วก็ มีเจินเจินนะครับ พี่รักเจ้านะครับ สุรพลสมบัติเจริญนะครับ มันจะขึ้นมาเยอะไปหมดเลย อะไรที่มีคำว่า J เจริญปุระเงี้ยนะฮะ มันก็จะขึ้นมาสายเจริญปุระ หาได้ค่อนข้างง่ายมาก ท่านี้ขึ้นอยู่กับการพิมพ์ไฟล์เพลง ของเพื่อนๆนะครับ ว่าการจะ ทำไฟล์เพลงเนี่ยมันละเอียดแค่ไหนนะครับ ถ้าเราพิมพ์เข้าไปให้มันอีกสักนิดนึงอัศนี มันจะเจอขึ้นมาว่านักร้องจะมีอัศนีทั้งหมดกี่คน คือในเครื่องผมเนี่ยมันตั้งชื่อว่าเป็นอัศนี อัศนีและวสันต์ อัศนีวสันต์โชติกลหลายชื่อใช่ไหมครับ มันก็กดเข้ามา ถ้าใช้ชื่อนี้มันจะมีกี่เพลงคนสุดท้ายนะครับ ใช้ชื่อนี้อาจจะมีหลายเพลงหน่อย มีอีก4อัลบั้ม อัลบั้มอะไรบ้าง เพลงของพ่อ อัลบั้ม ยินยอมและคงเดิมนะครับ มันจะแยกเป็นอัลบั้มให้อีกนะครับ แต่ถ้าเป็นเพลงทั้งหมดของอัศนีก็คือเป็น ก็เคยอันเนี้ยก็จะขึ้นมาอัศนีวสันต์คือ พิมพ์ไหมครับ มันจะหาที่ใกล้เคียงที่สุดอะขึ้นมาให้เรา ใช่ไม่ใช่อีกเรื่องนึงนะฮะ ต้องแจ้งก่อนนะครับ เพลงทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นมาอะไรที่มันเห็นคำว่าอัศนีเนี่ย คือไอ้จุดนี้แหละ มันเป็นจุดที่ว่า ทำให้ตัว สตรีมเมอร์เนี่ยมันเป็นที่นิยมกว่า CD หรือตัวแผ่นเสียง เนื่องจากการหาเพลงอะครับ มันง่ายมากเลยอะ ทูนนะครับ คุณทูนทองใจ ถ้าเขียนว่าทูนอย่างเดียวจะเจอไหม นะครับ ก็จะเจอคำว่าแม่ไม้เพลงไทยทูนทองใจกดเข้าไปมีกี่เพลง นะครับ ก็จะมีเพลงประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้คือฟังก์ชัน หลักๆของตัว Music Server นะครับ เราใช้ USB ไปเสียบด้านหลัง แล้วก็ตัวเพลินเพลงเนี่ย โปรแกรมที่ทำขึ้นมาเนี่ย มันชาญฉลาดมากๆนะครับ รวมถึงมีจอสวยๆให้เพื่อนๆดูเนี่ยครับ ในราคา 7,900 บาทเนี่ยนะครับ ก็วันนี้ก็มาแนะนำประมาณนี้ครับ ถ้ามีคำถามข้อสงสัยเนี่ยทักมาได้เลยนะครับ แล้วก็ความรู้เราแบ่งปันกัน คิดว่าเป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนนักฟังเพลงด้วยกันนะครับ ฟังเพลงยังไงก็ขอให้มีความสุขยังไงมัน สบายๆอยู่แล้ว เรามาคุยกันได้ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ